ไปนิทุกคนมันี่สลาสุานทุกคนไปปั่นข่ามีทงหน้าทุกคนนี่คือเส้นทางที่เาสิไปนะทุกคนลุกลงคุกคามขนาดเลยเบื้องสิไปได้สเปทุกคนเราติทุกคนไปปั่นขานกันเลยมาคุมคล่องมาคุมคล่องไรต่อบา มาปั่นเข้าสว่งสุดท้ายแลย้วจชามาฮอบสุดท้ายเส <laughs> ้นจทางเมื่อหน้านี่ประมาณน,นี้ลุย <laughs> ลุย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  ชอบเดินี่กว่าสิมืงอคนเข่าอยู่หน้าตคนนี่มาเบิ่งสภาพทางโหทางเมื่อหน้านี่ประมาณนี้เลยแต่ยังบาทันแล้วสำนีแต่ยังมีอีกเส้นทางต่อไป้ายสุดยอดความอันตราย จัดไปปลอดได้ดิโนตอกคมุม แบบลองนี่เขอไหน

มาทุกคนก่อนเฮาสิาพาทุกคนไปเบ่งบรรยากาศตอนปันเขาหรือว่าตอนพ้นเขานี่สิาพาทุกคนมาหละกทงหน้าก่อนจะกเขาเนาะมาคนเข,ข่าคืนเมื่อแล้เราทุกคนเพราะว่ายังน้อยหนึ่งเขายังบ่ทันเบิดทะนทุกคนก็เลยว่ามาคนเขาก่อนยังขั้นเดียวนี่แหละทุกคนก็เลยมาคนเขายูให้หน้าก่อนเนาะเพื่อสิพ้นเขาอยู่เทิงพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาพ้นเขาใส่จากผาดน่อยทุกคนแบบซต์หัวรถ ตอกๆค่ะนะทุกคนเดี๋ยวสิาพาทุกคนไปชมบรรยากาศตอนพนเขานํากันเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้สลากับสิาพาทุกคนมาพลนเขาขึ้นรถกันเนาะยังน้อยหนึ่งแหละแล้วก็ไปไหวบอลเดียวกันแล้วก็สิาพากันพนเขาแล้วก็สิาพาทุกคนมาเบ่งว่ามนันนีสิได้จักสอบนะทุกคนแต่ว่าคลิปบรนี้การแบบว่าบอได้สมบูรณ์แบบในการพนเขาเพราะว่ามันนี้โคตรแบบว่า มันคายยังแะมันคาเบียรคายยงายยงทุกคนแบบว่าคนบลายโนมัน,นิกะสลายกะสิเป็นผู้หญิงกันมาทุกคนแบบเส้นทางก็คือเห็นแะโคตรเปืือนเลยทุกคนแล้วกะับ่ได้เปืือนแต่บอลเดียวทุกคนตอนสลาท้ายคีให้เบิงค่ะมันคือแบบอ่าตอนเดียวทุกคนยังมีสองสามบอลที่เปื้อนแต่ว่าบ่ได้ท้ายไห้เบิงทุกคนเพราวะว่าตอน คนเขาเมื่อหันสลาบอดเมื่อนำนัทุกคนเพราะวะ่าหลังจากคนเขาเลยอันลอกสลากับเอรี่ยังกะพากันเมียนเครื่องเมียนคองอยู่หน้านักทุกคนแลวกะบพวกผู้ชายเขาเมื่อคนใส่โดดตกๆอีกรอบหนึ่งแลวกะ หอดชิ้นทานงามหันจังขึ้นรถใหญ่อีกรอบหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าในการคนเขาก็มีอยู่สองรอบนะทุกคนเพราะว่าที่แรกเข,ขาก็แต่นาเขาก็สิไสลรถต๊อกๆขึ้นเมื่อนะทุกคนหลังจากนั้นหอดทางงามก็จังเอารถใหญ่อีกนะอีกเท่อนะทุกคนเพราะว่ามันรถใหญ่มันมาปาะหอดนาแต่รถต๊อกๆเนี่ยมันกับพอไปได้มันพอบืนได้นะทุกคนแบบเส้นทางกโโโโ็โคตรเปล่นเลยทุกคนเปล่ยนก็ทุกคนเห็นหันแหละแบบมันเราก็แก๊กลายมัน ทางเงาไกลแล้วก็มันเปื่อนขีต้มนํานอะแหละก็ขนาดว่าฝนมาตกได้ยามนีทุกคนยามหนาแรงนาะยามเขียวเขางสีอาการมันจะเย็นแน่แต่ว่ามันก็นยังมีขีต้มขียังขนาะทุกคนเพราะว่าเส้นทางมันขาดเส้นทางมันขาดใายแล้วก็มันมีแบบพองนาน่ำยังแบบมันปเป็นบอนลระบายนา่ำสังนะบอลทีสลาไทยขปบอลอันนั้นเป็นอันนั้นขีต้มลายนะทุกคนแล้วก็มีอีกบอลหนึ่งที่เข้าฮิต ขัวก็เป็นขัวน้อยนะทุกคนแบบมันกะลำบากขนาดไปกันยากขีโรถจักกันยากทุกคนแบบคนาดเท่าผู้ยิงนะคะคีโรถจักปานนั่อย่างแบบโบคอยหลอดปันไดค่ะว่ามีผู้ชายมานํานี่บอหลอดแท้ๆทุกคนเพราะว่ามันยังทางมันเปื้อนแห้งเนาะค่ะเพื่อนผู้ชายเขาก็สิขับรถเก่งแน่แต่ว่าเท่าผู้ยิงขนาดขับก็บ่ปันไดมันกระสียากแน่จักหน่อยนี่แหละ เราก็ต้องลุยขีโตขีตมนแน่นะนะทุกคนเนาะมาสละกับพาทุกคนมาเิ่งการคนเข่ากอนเนาะตอนนี้กันยังมาคนเข่าอยู่หน้ากอนทุกคนยังเตี่ยวเดียวอย่ไหทุกคนหลังจากนั้นกับสิพาทุกคนขึ้นเมื่อเลยทุกคนขึ้นเมื่อปอนเข่ากันก่อนมาปั้นเข่า่วงสุดท้ายแล้วจ้ามาฮอบสุดท้าย <laughs> มาลุ้นกันา่าเท่ได้จักซอพ,พี่น้องปีนี้ Hãy subscribe <laughs> cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ nữa những video hấp dẫn ta lại <laughs> ไม่ละไม่กระเด้งเขบคุณเขาเอาไปคุณเหรอบอสทาควรเหอ